นั่งตักพี่
มาเดี๋ยวนะได้อยู่
เอาเริ่ม
มึงท่ากันยังนะโอ้ยไม่ตาบอดไม่ตาบอดตาบอด
โอ้ยโอ้ยหิวข้าวอ่ะ มึงทำกระดูกไดโนเสาร์ให้กูแดกดิ
โอ้ สั่งขัง
บินนะ บินนะต้องตัดออก
โอเคไปแล้วนะ
อยากอะไรที่มันแปลกๆอ่ะ
จะกินอะไร
แบบ
ฟอสซิลฟอสซิล
เออประมาณนั้นนะกำลังมาแรงเลยช่วงนี้
เอามาอะไร โอเคถ้าจะกินอะไรท่านบอกมา
กระดูกไดโนเสาร์
ไอ้หมา
กระดูกไดโนเสาร์ย่าง
กระดูกไดโนเสาร์โอเค
อืมจัดไป
ไป เดี๋ยวท่านรอสิบนาทีนะเดี๋ยวผมไปทำมาให้โอเค โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็กำลังจะมาทำอาหารให้พี่ผมกินพี่คือมันหิวอะไรนะหิวของแปลกๆอ่ะพวกซี่โครงไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อ่ะเดี๋ยวผมก็ต้องไปล่าไดโนเสาร์ให้มันก่อนนะครับคืออาวุธของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาอาวุธของมันครับอาวุธของผมมีแค่สเปรย์เนี่ยเนี่ยนะครับเพื่อล่อไดโนเสาร์เนี่ยผมจะฉีดแค่เนี้ย เนี่ยไดโนเสาร์จะมาหาผมแล้วเพราะมันได้กลิ่นอันนี้เป็นกลิ่นเลือดนะครับอันนี้เป็นสเปรย์เลือดเลือดหูกวางนะครับผมก็ มันก็กำลังจะมานะครับผมก็ใช้แค่มือเปล่าจับไดโนเสาร์นะครับไปเดี๋ยวผมขอไปจับไดโนเสาร์ก่อนไป โอเคครับผมก็ได้เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบสำคัญก็คือไดโนเสาร์นะครับผมก็ได้แล่เนื้อมันมาอีกครึ่งตัวเนี่ยผมจะย้ายไปให้นาซานะครับผมให้นาซาไปครึ่งตัวแล้วนะครับตอนนี้ผมก็หั่นมาแค่ครึ่งตัวนะครับนี่นะครับก็จะมีเออวัตถุดิบคนป่าครับคนเฒ่าคนป่าก็จะมีหอมแล้วก็พริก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 หยวกแล้วก็มะเขือเทศนะครับแล้วก็เกลือนะครับอันนี้ก็เป็นรสชาติดีที่สุดแล้วก็คือเกลือนะครับเพราะว่า เราอยู่ในป่าไงเราหาไม่ได้เยอะผมไปนี่ผมไปเอาจากทะเลมานะเกลือเนี่ยอันนี้ก็เป็นนี่ซี่โครงไดโนเสาร์นี่โอ้แต่ซี่โครงไดโนเสาร์ออกจากเนื้อเยอะนิดนึงนะครับแต่มันจะมีกลิ่น
หยิบขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมา
มันจะมีเอ่อกลิ่นคาวนะครับซี่โครงไดโนเสาร์อันนี้นะครับโหดูดิทุกคนยาวปะถ้าน้องๆคนไหนอยากได้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะส่ง อี เอม เอส ไปทางไปรษณีย์นะครับแต่ไปรษณีย์ก็อย่าตกใจนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเรื่องใหม่ปะอ๋อนั่นนี่ครับผมจะมาทำการเอาฟอยล์มาห่อนะครับคือผมตอนนี้ผมอยู่กลางป่าทุ่งหญ้าป่าอเมซอน ที่ประเทศเอ่อขอบแอฟริกาเหนือนะครับทางใต้สามเหลี่ยมเบอร์มิวนะครับ ผมก็จะ เออเนี่ยผมก็มีที่ซี่โครงไดโนเสาร์แล้วแต่ว่าผมอะตอนนี้ยังไม่มีอุปกรณ์ทำนะผมว่าอุปกรณ์ที่จะทำตอนนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อ บิ๊กไบค์ของท่านนนท์นะครับอืมผมขอทำเป็นบิ๊กในบิ๊กไบค์ก่อนนะครับถ้าถึงสี่เสร็จแล้วผมก็จะทำในมัสแตงเลยครับ <laughs> มา อันดับแรกนะครับผมจะหั่น อันนี้เป็นลูกกระโปงไดโนเสาร์นะครับเป็นลูกกระโปงไดโนเสาร์ที่แท้นะครับนี่ครับมันจะมีขอบดำนิดหนึ่งนะครับเวลาไดโนเสาร์ผสมพันธุ์ก็จะอสุจิก็จะไหลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะบาดมือนะครับจะขอหั่นก่อน นี่เอาเอาแค่นี้พอนะครับส่วนผสมที่เหลือเดี๋ยวผมจะเก็บไว้กินเองบ้างนะครับผมพี่ผมกินไม่เยอะหรอกเพราะผมกินนิดเดียวนะครับ อืมหั่นยังไงวะเนี่ยเฮีย นี่ครับมะเขือเทศผมจะเอาไปเป็นแบบนี้เลยนะครับเอาครึ่งหนึ่งดีกว่า นี่จุ๊กอันนี้ไม่ได้ทำส้มตำนะครับ นี่แล้ววัตถุดิบหลัก ซี่โครงไดโนเสาร์หืมดูดิ ไม่ให้นักไหมจี้ เบียร์อีกแล้ว นี่อันนี้ไหมเอานี้ด้วยปะ เอานี้ครับผมว่าผมไม่กินแล้วผมให้พี่ผมกินดีกว่าผมรักพี่ผม
อันนี้หั่นครึ่งอ่ะอันยาว
อันยาวห่างครึ่ง เอออันนี้ผมให้เด็กๆน้องๆหนูๆแถวบ้านกินนะครับแถวนี้เป็นคนป่านะครับเออเขาเรียกว่าชนเผ่านี้ชนเผ่าเออชนเผ่าออม เอ่อสิบรองวังติงนะครับผมไม่รู้จักชื่อนะครับแต่ว่าเป็นเพื่อนบ้านกันครับนี่อยู่เพื่อนบ้านก็อยู่แถวนี้แหละครับภูคงภูเขาผมก็ไปหมดแล้วนะครับกินน้ำลำธารกินน้ำลำธารด้วยกันนะครับกินขี้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ด้วยกันนี่ผมเอาฟอยล์ออกมาก่อน เฮ้ยกูลืมอันนี้ครับกระโปกชิ้นกระโปกอสุจิไดโนเสาร์นะครับอันนี้คืออันนี้เลยดู พี่ผมไม่กินพริกอะเอาแค่นี้พอนะครับ นี่ทุกคน ฟอยล์ครับผมมีแค่นี้วัตถุดิบแค่นี้เราก็ทำให้ผมอยู่รอดได้แล้วนะครับแต่ผมผมว่าที่ผมเนี่ย เฮ้ย
เริ่ม
นี่นะครับผมก็ได้ปิดตูดปิดท้ายมัดลุงมัดลวดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เป็นรถของพี่นนท์นะครับผมก็ไม่อยู่ในป่าไงผมก็ขอยืมมาอืมยืมมาแบบว่าขับชมวิว เอ็กซ์ อาร์ Smart Dog กับสาวในถ้ำแถวเนี้ยครับอืมผมอยากได้สาวถ้ำเป็นแฟนเนี่ยผมชอบนิโกโปติมัสแบบเสือดำๆครับนี่ครับผมจะเอาใส่ท่อเลยนะครับ จูกูผมใส่ท่อไปแล้วเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับ โอ้ย
ทำไรเนี่ย ทำไร เล่นอะไรเนี่ย
พี่มันหิวข้าวอ่ะจะทำข้าวให้มันกินอ่ะ
มันจะกินได้เหรอ
อุ้ยได้
มันไม่สั้นตะกัว
ใครเขาก็ทำกันแบบเนี้ย
ใครก็ซ่อนมา ที่บ้านตรงข้าม
อ๋อ
เชฟเหรอ
เป็นวิธีของเชฟระดับมิชลินสตาร์
ใครก็จะกล้ากิน
ห้าสิบแปดดาวอ้าว
เอาเมื่อกี้ชิ้นเนี้ย
เอามีหลายชิ้นหลายชิ้นกินทั้งครอบครัวอ่าได้ได้ไม่ตายไม่ตายกินได้มีชีวิต
เอาแบ่งป้าชิ้นนึงนะอ่าได้ได้ได้
นี่ครับผมก็ รอมาเป็นประมาณเออล้านชั่วโมงแล้วนะครับมันน่าจะสุกแล้วนะครับทุกคนกูต้องพูดดังๆหน่อยนะเพราะเครื่องรถน่าจะดังนะครับเดี๋ยวกูจะออกมาให้พวกมึงได้ดูกันเลยนะครับไป คนนี่ผมก็โอ้อันนี้ก็ผ่านไปประมาณล้านชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนคือเสียงท่อเนี่ยก็ดังรบกวนคนอื่นเขาหมดแล้วนะครับวันนี้ตอนนี้ชาวเผ่าอเมซอนเนี่ยแบบว่าลุมล้อมที่จะมาหาผมนะครับจะมากระทืบเขาไม่ได้มากินด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะดับเครื่องเลยผมจะเอาเอ่อเจ้าตัวซี่โครงไดโนเสาร์ออกมาเลยนะครับทุกคน อืมร้อนอยู่นะ อืม อืมจุ๊บ นี่ครับผมก็เอาออกจากท่อบิ๊กไบค์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะสุกหรือว่าน่ากินหรือเปล่าแต่จากที่ผมเห็นตรงนี้แล้วนะมันน่าจะสุกนะครับทุกคนโหดิ หืม แล้วนึงนะทุกคนผมจะค่อยๆแกะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสเต็กบนนี่โอ้โห โหดูดิ โหทุกคน โหยังก็สเต็กเลยอะทุกคนโอ้โหแบบเดี๋ยวผมจะดมกลิ่นนะ โหกลิ่นโคตรเอาเรื่องอะกลิ่นเอาเรื่องจัดอะโอ้โหบอกเลย ทุกคนผมว่าพี่ผมต้องชอบแน่เลยครับ กับเมนูซี่โครงไดโนเสาร์ย่างบนท่อบิ๊กไบค์ของผมนะครับเย่เย่เย่อย่าอ่อนไปเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปให้พี่นนท์กินเลยนะครับไป นี่นะครับสเต็กซี่โครงไดโนเสาร์ของผมก็เสร็จแล้วผมจะเอาไปให้พี่นนท์กินข้างบนนะครับตอนนี้น่าจะ cast เกมนะดูจากส่งพระรัตนตรัยไปเอาเลยลูก
มันทำมาจากอะไรอ่ะ
มันทำงานปะวะ เดี๋ยว เปิดไม่ติดเราต้องดู
เฮ้ย
ต้องดูรุ่นดูรุ่น
ดวงดวงไหนวะ อ๋อ
นี่ครับทุกคนผมก็เนี่ยครับห้องทำงานมันเดี๋ยวต้องเสียเบานะเผื่อทำงานอยู่ นี่นะครับท่านผู้ชมนี่ผมก็ได้ถึงห้องพี่นนท์แล้วนะครับเดี๋ยวต้องขอขอแป๊บหนึ่งนะ โอเคน่าจะอยู่นะครับ ดู ซี่โครงไดโนเสาร์ของพี่ก็เสร็จแล้วนะครับผม อ่ะเราลองสเต็ก
สเต็กใช่ไหม
อะไร
หอมจังวะ
หอมดีอร่อยใช่เย็นหมด เฮ้ย ทุกคน อันนี้หั่นไหมอันนี้หั่นไหมอันนี้หั่นไหม
เฮ้ยเท่นะ
เฮ้ยเอาเอานี่หั่น
เฮ้ย
เอาโซเวล โหรักผมด้วย พี่ผมไม่อยู่ดีอะ
ฮะ
No
ลองดู ดู step การหั่นเนื้อ อันนี้คือเนื้อหรือหมู
ไดโนเสาร์ ทับซ้อมแน่ๆซ้อมแน่ๆซ้อมแน่ๆทิ้งซ้อมลึกก่อนไม่งั้นไม่อยู่
อยู่
อ่าเลย
งะ คมปะ
คมคม นิดนึง
เผ็ดใช่ไหมเผ็ดอะ
นิดนึง
นิดเผ็ดนิดนึง
นิดนึง
อร่อย
อร่อย
อืม
เอาแค่เนี้ย
อืม
เออ
ชิมเฉย
ห้าแทบตายดูดูมันดูมันขวดน้ำมา
ๆหืม
ดูมันอันนั้นเศร้าขวดน้ำมาห้าแทบตายกินแค่นี้
<laughs> จริง
อิ่ม
เอออิ่ม
อิ่มโอเคอิ่ม
กินแค่นี้แหละ
โอ้ยครับ โอ้ยครับครับท่านนนท์ก็ได้อิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ยอันนี้ก็แค่เอาแค่บอกครับเอาแค่ เอาแค่ท่อบิ๊กไบค์อะครับแต่ถ้าอยากให้เอาท่อมัสแตงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมขอหนึ่งหมื่นไลค์ผมจะทำอาหารในท่อมัสแตงของยูไดนะครับแล้วก็ขอสี่แสน subscribe ไวๆด้วยนะจะกูรีบจุ๊กเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เหมือนเดิมบ๊ายบายจุ๊ก